มาจ้านักลงทุนฟุตบอลทั้งหลายเมื่อคืนในกลุ่ม VIP แตกไป3บินเต็มๆแดกเต็มๆกันไปทั้งสูงเดี่ยวทั้งสูงสเต็ปกินกันไปยาวๆป๋าเหงี่ยมพาบวกพาเล่นบอลสดทั้งวันแทงบอลกันไม่หลับไม่ยอมนอนอันนี้เรื่องจริงบอกเลย ท่านผู้ชมท่านใดอยากเข้ากลุ่ม VIP รายละเอียดและวิธีการเข้ากลุ่ม VIP อยู่ในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะพี่พวกหน้าหี วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษลูตัน ทาวน์ vs เวสต์แฮม ยูไนเต็ด เรทราคาเปิดเวสต์แฮมยูไนเต็ดต่อครึ่งควบลูก ทัศนะพี่ป๋าเงี่ยม มั่นใจว่ายังไงทีมเยือนเวสต์แฮมก็นอนมาด้วย 3 คะแนนเพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพความพร้อมที่สมบูรณ์เนื่องจากไม่มีโปรแกรมกลางสัปดาห์มาขวางทางแถมผลงาน 2 นัดล่าสุดก็คว้าชัยรวดและเป็นการตบทั้งเชลซี 3-1 กับไบรตัน 3-1 อีกด้วยเรียกว่าท็อปฟอร์มสุดๆเลยก็ว่าได้สวนทางกับเจ้าถิ่นลูตันที่ประเดิมเกมลีก 2 นัดแรกแบบประชัยรวดและโดนถลุงตาข่ายตายถ่ายกว่า 7 เม็ดแม้ล่าสุดในเกมลีกคัพจะสามารถเอาชนะจิลลิงแฮม 3-2 มาได้ทว่าเกมรับก็ยังคงอุดมไปด้วยปัญหาเดิมๆฉะนั้นไม่แปลกที่จะขอเทใจไปต่อเต็มกำลัง ฟันธงจัดหนักเวสต์แฮมแจ่มจริง ต่อเวสต์แฮมไปเลย ฟันธงเวสต์แฮมชนะ 2-1 วิเคราะห์บอลบุนเดสลีกาเยอรมันบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ vs ไฮเดนเฮล ราคาบอล ดอร์ทมุนด์ต่อ 2 เม็ด ทัศนะพี่ป๋าเงี่ยม ต้องบอกว่าเกมนี้ไฮเดนไฮม์มีแววแพ้เป็นนัดที่ 3 ติดต่อกันสูงเลยล่ะครับเพราะนัดนี้ต้องออกไปเยือนรองแชมป์เก่าซึ่งถ้าเทียบทั้งผลงานและขุมกำลังในตอนนี้แล้วถือว่าเป็นรองแบบสุดกู่เลยล่ะครับขณะที่ดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านอย่างที่กล่าวไปข้างต้นผลงานช่วงต้นซีซั่นอาจจะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางมากนันก็โดยเฉพาะเกมรุกที่ยังไม่ขาดขาดเกินไปหน่อยแม้วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทีมน้องใหม่ที่แพ้รวดก็ตามแต่คงไม่ง่ายหากจะยิงประตูในระดับขาดลอยหลักครับฟันธงรองไฮเดนไฮม์ 2 ชี้ชัดไฮเดนไฮม์ขอตามหลักกันครับ ฟันธงไฮเดนไฮม์แพ้ 2-3 วิเคราะห์บอลกัลโช่ เซเรียอา อิตาลีซัสโซโล vs เวโรนา ราคาบอลซัสโซโลต่อครึ่งลูก ทัศนะพี่ป๋าเงี่ยม เจ้าบ้านซัสซัวโลประเดิมผลงานในฤดูกาลนี้ได้อย่างย่ำแย่เพราะลงแข่งขันไป 2 นัดแพ้รวดและยิงประตูใครไม่ได้เลยอีกด้วยขณะที่ทีมเยือนเวโรนาฟอร์มตรงข้ามกันเลยเพราะ 2 นัดแรกก็พวกเขาชนะรวดทั้ง 2 นัดฟอร์มกำลังยอดเยี่ยมเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูก -5 แนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีที่สุดครับเพราะเวโรนาฟอร์มกำลังดีขุมกำลังมีความมั่นใจสูงซึ่งต่างจากซัสซัวโลที่แพ้มา 2 เกมติดแนวรุกก็ฝืดสนิทแถมเกมนี้ยังเสียกองกลางตัวหลักอย่างมักซิมโลเปสที่ติดโทษแบนอีกด้วยทำให้คุณภาพแดนกลา งอของพวกเขาลดลงไปเยอะดังนั้นเกมนี้อยู่รองดีที่สุดครับมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับ ฟันธงรอง เวโรนา ฟันธงสกอร์เวโรนาชนะ 2-1 วิเคราะห์บอลกัลโช่ เซเรียอา อิตาลี เอเอส โรม่า vs เอซี มิลาน ราคาบอลเสมอเอซี มิลาน ทัศนะพี่ป๋าเงี่ยม เจ้าบ้านโรม่าพวกเขาประเดิมฤดูกาลใหม่ได้อย่างย่ำแย่เพราะลงแข่งไป2นัดยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นแถมเกมรับละหลวมอย่างมากขณะที่ทีมเยือนเอซีมิลานพวกเขาประเดิมฤดูกาลใหม่ได้ดีมากๆ2นัดแรกชนะรวดทั้ง2นัดเรทราคาเปิดออกมาให้เสมอมิลานแนะนำว่าอยู่ฝั่งมิลานดีที่สุดครับเพราะพวกเขากำลังงอทำผลงานได้ดีขุมกำลังก็ดีสุดๆระบบเซตมาลงตัวมากๆพร้อมเดินเครื่องล่าตาข่ายคู่แข่งเกมนี้เลยมองว่ามิลานที่เหนือกว่าจะไล่บทขยี้เอาชนะเจ้าบ้านได้อย่างแน่นอน ฟันธงเอซีมิลาน เชือด ฟันธงสกอร์เอซีมิลานชนะ 2-1 วิเคราะห์บอลลาลีกาสเปนคาดิส vs บียาเรอัน ราคาบอลบียาเรอันต่อ ปะอะ ทัศนะพี่ป๋าเงี่ยม กาดิสมี 4 คะแนนจาก 3 นัดถือว่าไม่เลวเลยเพราะเกมที่แพ้ไป 1 นัดนั้นคือการแพ้บาร์เซโลนาซึ่งถือว่าไม่ใช่ที่แปลกแต่วันนี้พวกเขาต้องเจออีกหนึ่งของแข็งอย่างบียาเรอันที่มีจุดเด่นในเรื่องเกมรุกและที่น่าสนใจคือการมาเยือนที่นี่ 4 ครั้งหลังสุดในลีกพลพรรคเรือดำน้ำไม่ชนะเลยวันนี้ก็เชื่อว่าถึงกาดิสจะเป็นรองแต่เกมรับค่อนข้างดีน่าจะลุ้นเสมอได้อยู่ ทีเด็ดบอลรอง กาดิส ผลที่คาดเสมอ 1-1 วิเคราะห์บอลลาลีกาสเปนอัลเมเรีย vs เซลตา บีโก ราคาบอลเซลตาบีโกต่อ เสมอ ทัศนะพี่ป๋าเงี่ยม เป็นการเผชิญหน้ากันเองของสองทีมที่ยังไร้ชัยมาครองตั้งแต่ฤดูกาลเปิดทว่าทีมเยือนเซลตาบีโก้ดูดีกว่าพอสมควรในเรื่องของศักยภาพของขุมกำลังรวมไปถึงชื่อชั้นของกุนซือใหญ่อย่างราฟาเอลเบนิเตสเชื่อว่าแมตช์นี้น่าจะปลดล็อกเก็บชัยไปได้ในท้ายที่สุดสอดคล้องกับเจ้าถิ่นอัลเมเรียที่อาจจะไม่ชนะใครเหมือนกันทว่ารายละเอียดในแต่ละนัดดูไม่จืดสักเกมขนาดล่าสุดที่บุกเจ้ากาดิส 1-1 ก็เกือบเอาตัวไม่รอดหากไม่ได้ประตูในช่วงนาทีบาปดูทรงแล้วจากสภาพนี้มีทรงพ่ายคารังสูงมาก เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของสองฝ่ายแนะนำถือหางอาคันตุกะบุกชนะง่ายกว่าฟันธงวางเซลตาบีโก้โชว์สเต็ป วางเซลตาบีโก้ เสมอ ฟันธงเซลตาบีโก้ชนะ 1-0